อ้าวอันนี้ก็มีลูกหลานคนตรง กุ๊กไก่อันนี้นะ
เสื้อแดงไม่มีเพราะว่ามันใส่ไม่ได้
เสื้อนี่ใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าอุดมสมบูรณ์หลานกงเซง ก็เกิดที่นี่แหละ แล้วก็มาอยู่เล่นก็เป็นทำธุรกิจหน้าที่การงานเจ้าของอมรรัตน์เพสนะครับแล้วก็เป็นนักข่าวสื่อมวลชนทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองรับใช้สังคมก็ขอให้เจริญเจริญกงเซงกงคี แม่ยายยายนาลียายราศี กงนายแล้วก็กงลุงยัน ให้เจริญเจริญ เมื่อเช้าตี 4กงเล็กก็ไหว้ผมก็ไปไหว้ที่บ้านกงเล็กแล้วแต่ทุกคนก็ต้องกลับมาไหว้ที่บ้านใหญ่ก็คือบ้านหลังนี้แหละครับเป็นบ้านที่ตงซีคี กงมาจากไหหลำแล้วก็เป็นพ่อของตง เข่งเซงนะครับแล้วก็บรรพบุรุษหลายคนก็เสียชีวิตอยู่ที่นี่เราก็เลยเอา ลูกหลานเนี่ยรุ่นกงเล็กเนี่ยก็เป็นกงแล้วนะครับพาลูกหลานมาไหว้นะครับอันนี้ได้หลานคนแรกเนาะชื่อริวจินมังกรทะเลบอก มังกรน้ำริวจินเดี๋ยวจะให้พระสมเด็จองค์หนึ่งเด้อริวจิน ท่านผู้ชมที่เคารพครับอันนี้เป็นครอบครัวอีกหลายครอบครัวของลูกหลานกงเซงนะครับซึ่งโอ้ยมากมายตั้งแต่ตี 2มานี่ครับก็ยายวันยายเพนก็เป็นประธานนะครับอายุมากที่สุดรุ่นลูกกงเซงอันนี้กงเล็กนะครับส่วนกงนายก็ไปสวรรค์แล้วก็ส่งแต่ยายต้อยมายายต้อยก็อย่ารีบไปสวรรค์นะให้อยู่ด้วยกันก่อนนานๆนอกนั้นก็ยังเป็นลูกเป็นหลานหมดนะครับอันนี้เคยก็มีอันนี้หลากหลายครับหลากหลายมีตั้งแต่รุ่นตัวน้อยๆนี่ครับ อันน้อยที่สุดตอนนี้เนี่ยรู้สึกจะริวจินนี่บอก มังกรน้ำคนนี้แล้วก็ยังอยู่ในท้องอีกก็มีครับ กงเซงบอกว่าเกิดเป็นคนตรงให้รักกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกหลานก็กลับมาหาต้นตระกูลอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ให้ความกตัญญูเราถือความกตัญญูเป็นที่ตั้งคือผมที่กำลังพูดไปดีพอผมหันไปเด็กๆเขาจะมาผมเนี่ยไปกงทวดเลยนะ <laughs> เป็นรุ่นกงทวดแล้วก็ถือว่าเป็นความสุขอ้าวหันไปหา ป้าวันป้าเพนเอาหันหน้าไปเด็กๆลูกหลาน ของกงเซง เป็นคนตรง ตรงสิริ และเครือข่าย สาแหลกตระกูล วันนี้ ขอกราบ บรรพชนบรรพบุรุษของเรา ด้วยความกตัญญู ระลึกถึง การเลี้ยงดู ช่วยเหลือ ของบรรพชน ที่ดูแลพวกเรา ทำให้พวกเรา เติบใหญ่ เจริญรุ่งเรือง จนถึงทุกวันนี้ ลูกหลาน ขอกราบ คุณย่า คุณปู่ทุกท่าน ขอให้ลูกหลานมีแต่ความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ร้อยล้านพันล้าน ร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ เอากราบลง ตบหัว ตบหัวลูกหลาน เอาเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ เอากราบลง
จ้า จ้า น้องใบบัว น้องใบบัวลุกขึ้นมา น้องก้างมา
เอา อันนี้ล็อตสุดท้ายแล้ว แจกคนละ 4,000 คนอื่นเอาไปแค่ 2,000 ล้าน อันนี้เอาไป 4,000 ล้าน เอาถวายพระเพลิงมาก่อน ให้สังเกตดู บางตัวจะมีเงินเรียงเลยนะ โอ้ย ห้าหน้าห้าหลังก็มี อันนี้ครับก่อน 5,000 ไอ้ 2 ไอ้ 4,000 ล้าน อันนี้ใบบัวก่อนนี่นะ
ใบบัว
4,000 ล้าน อันนี้ชื่อหยังอันนี้ อันนี้กั้งสัก
ตีกั้ง ตีกั้ง
ตีกั้ง
บุรีรัมย์
เอาไป 4,000 ล้าน อันนี้มังกร ริวกิน
ได้แล้ว ได้แล้ว
เก่งมาก ห้ามไปบอกคณะอื่น เพราะคณะอื่นได้ 2,000 ล้าน อันนี้เอาไป 4,000 ล้าน อ้าว เอา ได้ ได้ 4,000 ล้าน
เอาแล้ว
อันนั้นคือหยังอันนั้น
อันนี้ต้อง 8,000 ล้าน
อันนี้
โอ้ย นี่ นี่ นี่
เงินรวย เงินรวย
เฮง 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 เอาไปซื้อหวย
อันนี้ 8,000 ล้าน สองคน
รอ รอวัตถุ
อยู่ในนี้
อันนี้สองคน ได้สี่ ได้สี่ ได้
ได้สองเด้ง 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 สอง โอ้ย ได้กระเทินแล้ว เอาไปหมื่นเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แลกมาใหม่ๆ เลย เฉพาะอันนี้ใช้เส้นกรุงไทย เอา ยังไม่พออีก 4,000 ล้าน คณะอื่น 2,000 ล้าน คณะนี้ 4,000 ล้าน ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นี่เป็นความภูมิใจ เงินทองเราหาได้ แต่ความสามัคคี ความกตัญญูของลูกหลานที่มีต่อบรรพชนนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง ตระกูลแซ่ตงและสาแหลก ที่เป็นลูกหลานในตระกูล จะถือว่าตัวเองเป็นคนตรงอยู่และเขาจะให้ความรักเคารพกันช่วยเหลือกันแล้วก็ความกตัญญูนั้นเป็นที่ตั้งของตระกูลแซ่ตงเสมอ บอกกันว่า ความกตัญญูของแซ่ตงนั้นมาจากคำว่าตัวอักษรตรง ตรงคำนี้คือ
มาเล่นกับยายหน่อยนะ
กิม กับดั้งถ้าแต้จิ๋วเขาจะอ่านว่าจงนะครับ ตรงคำนี้แปลว่านาฬิกาไม้บรรทัดลูกดิ่ง
มั่งขลามนะเอามาให้กินได้มัน
คนตรง จะมีแต่ความซื่อสัตย์ไม่คดไม่โกงเพราะฉะนั้น
ไม่ไหว เออบ่เป็นหรอก จังแหละยังมันบูดบ่บูด
คนตรง เราจะรักกันและซื่อสัตย์
ตายว่าหอดเองเมื่อวาน
กตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคน
ยาดอก
ขอบคุณ ไอ มีหลานหลายคนก็แอบให้
มา นั่งกับย่า
แอบให้ นี่อันนี้ พระรอดลำพูน ราคาไม่ต้องถาม
พระชื่อไหน
ใส่ตัว
มาเบิ้ลมาหาย่านี่
พระรอ
มานั่งกับย่าเนี่ย
ดลำพูนจากลำพูนแต่พลังแรงมาก
ตุยตุย
อันนี้ ให้ลูกเดียวในท้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อัน
สวัสดี
ยังลูก
นี้
เลยแม่สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดียังโอ้ยตุ้ยเอ้ย
สวัสดีครับ ใบเบิ้ลครับ
พระอะไร
ใส่เสื้อสวยทุกคนเลย
ซุ้มกอดำ หายากมาก
น่ะใส่เสื้อสวยทุกคนเลยใครนะเป็นคนทำเสื้อสวยให้
มีครูแล้วไม่จนซุ้มกอ เซียนพระใหญ่ครับ
ไหน
พลังแรง
เหมือนของหนูเลยเสื้อเหมือนกันไหม
ไม่อยากประทับ เอามอบให้เอาเด้อ
ที่ลึกแล้ว โทษเด้อ
พระซุ้มกอจะร่ำรวย
ชั้นไหนโรงเรียน
คุณค่าไม่ต้องถาม คุณค่าไม่ต้องถามไปเปิดดูรุนแรงมาก
ใบบัวอยู่ชั้นไหัน
หล กหลายแสนขึ้นล้าน
ป.3 นะจ้า
แต่วันนี้
ป.3 ค่ะ
สวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าย่าก่อน
สวัสดีแล้วสวัสดียายาตุ้มยางสวัสดีครับ
ใครไม่เคยเห็นพระสมเด็จ
สวัสดีครับก่อนลูก
ยัง
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ครับ
น้องใบเบิ้ล
แล้วก็ใส่ทอง หลวงพ่อทองคูณรุ่นแรกทั้งสององค์บึงกาฬ แล้วก็ใส่คำหลวงปู่คำพันธ์โอ้นะรวยวันนี้รวย รวยนั่นเองโอเค
จ้าโอ้ย